I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears in the
ผมสวัสดีนะนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่ที่บ้านผาใต้นะครับอ่าตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายครับผมแม่น้ำที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือแม่น้ำกกนะครับวันนี้จะมาตกปลาแม่น้ำกกครับผมเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วนะครับผมวันนี้จะลงหน้าดินอยู่ห้าคันนะครับแล้วก็มีเหยื่อปลากดแหมสองคันนะครับผมอ้าวเบ็ดทั้งหมดเจ็ดคันนะครับจะได้ตัวปลาหรือไม่ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับผมเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อของอ่าบันโจนะครับใช้ สองตะขอนะครับเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมนะครับผมจะลงหน้าดินอยู่ห้าคันเตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อเซ็ตเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มลงเบ็ดกันเลยครับตอนนี้สายขนาดแล้วครับผมออกบ้านมาสายนะครับสิบโมงครึ่งครับตอนนี้สิบโมงครึ่ง แดดเริ่มแรงครับผม อ่าลงเบ็ดกันเลย ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมกดไลค์กดติดตามให้ตัวนะครับเป็นกำลังใจให้ตัวครับขอบคุณครับ
เรือนักท่องเที่ยวครับสี่ลำห้าลำนะครับไปเชียงรายครับผมโอ้โห <laughs> ป่าน่าจะหนีเข้าไปอยู่ในรูหินหมดนะครับ สวยงามสวยงามหมายธรรมชาติต้องแบบนี้จะได้ป่าก็ดีไม่ได้ป่าก็บ่เป็นอย่างครับผม มาชมบรรยากาศมาชมบรรยากาศมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆก็พอครับแค่นี้ก็คุ้มละ ตะกี้ได้ยินเสียงกระดิ่งไป ทีสองทีนะครับแต่ว่ายังป่ายังบ่ติดนะครับ ลุ้นกันต่อครับ
ตอนนี้ก็เสียงเรือมาแหมลำหนึ่งแล้วครับโอ้วันนี้เรือวันนี้ วันนี้เจอเรือหลายลำครับผม อ่านักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับเริ่มมาแอวอ่าต้าตอนนะครับ เฮ้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ป่านะครับผม เรือกำลังจะผ่านครับ โหโหโหหลังได้ดัง กระดิ่งขั้นไหนดัง เออได้ยินเสียงกระดิ่งอีพ่องกะ เอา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 โดนหรือยัง โดนหรือยังโดนหรือยัง โดนหรือยัง ลองวัดดู ลองวัดดูลองวัดดู โอ้โดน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  ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห เอาละประมาณตัวแรก ประมาณครับผมอ่าปีกเหลืองครับปีกเหลือง เก็บหมดครับเก็บหมด กินเหยื่อปลากด ตอนนี้เที่ยงครึ่งครับ ได้ปลาปีกเหลืองตัวเดียวอยู่นะครับอ่า ก็นั่งลุ้นกันไป แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวครับ กินข้าวเที่ยงก่อน กับข้าวเที่ยงครับผม มีห่อนึ่งนะครับมีห่อนึ่งหน่อส้มใส่จิ้นไก่ ซื้อจากตลาดมาแต่เช้านะครับห่อสิบบาท กินห่อนึ่งจิ้นส้มอืมอ๋อใส่วุ้นเส้นโดยมีวุ้นเส้นนิดหนึ่ง อืมอืม อืม มีข้าวเหนียวนิดหน่อย อืม วันนี้พามาเสพธรรมชาตินะครับ พาผู้ชมมาเสพธรรมชาติ หมายแม่น้ำกก อืมอืม หมดเกลี้ยง ใบมะกรูดก็ไม่เหลือ เผ็ดแซ่บ เรียบร้อย กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวนั่งลุ้นกันต่อ ตีแน่ๆก็รอดแห้วละ มีหนึ่งตัวละหนึ่งแต้มละสบาย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ขยะก่อนนะครับผมเคลียร์ขยะเสร็จกับข้าวอย่างต่างๆเดี๋ยวนั่งลุ้นกันต่อไป ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาครับผมได้ย้ายจุดนะครับตะกี้อยู่ด้านบนนู่นนะครับก็ขยับลงมาอีกนิดนึงนะครับ ด้านบนค่อนข้างเงียบครับก็ดิ่งดังอยู่สองครั้งสามครั้งนะครับแล้วก็ได้ปลาปีกเหลืองเพียงตัวเดียวนะครับตอนนี้ย้ายจุดครับผมนะมาลุ้นกันช่วงเวลาที่เหลือ จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีน้องๆนะครับทอดแหอยู่ด้านบนนู่นนะครับ โอ้หลายคณะเลยครับผม <laughs> ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนครับแล้วก็น้ำเริ่มแห้งนะครับชาวบ้านก็หาปลากันนะครับอ่าบอกว่ากันบอกว่ากันทุกคนทำมาหากินนะลุยกันต่อลุ้นเบ็ดของเขาดีกว่า ช่วงว่างๆครับบูทำอย่างก็มานั่งเล่นมือถือครับ เออ ดูนะนะแต่ละคนนะครับว่าไปไหนกันพ่อง บางคนก็ไปเที่ยว บางคนก็ออกหมายตกปลา บางคนก็ไป แคมปิ้ง บางคนก็โพส กินข้าวกินอาหาร <laughs> ช่วงนี้หมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เริ่มมานะครับผม รักษาสุขภาพก่อนตัวนะครับ อ่ะลุ้นกันไป นั่งรอไป ได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ปลากำลังกินเหยื่อครับโอ้โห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  และเรือก็มาพอดี โดนก่อโดนก่อ โดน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  โดนมาแล้วโอ้ย นี่ อ้าป่าปีกเหลือง ได้ปลาปีกเหลืองมาอีกหนึ่งตัวครับผม มีสองแต้มแล้วครับมีสองแต้ม ปลากินจับจังหวะเรือมาพอดี เอาหมาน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  แหมมีสองตัวแล้วมีสองตัวแล้ว กระดิ่งดังกระดิ่งดังกระดิ่งดัง แน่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  บรรยากาศเข้าท่าได้ ฮะ เอาเอาเลย ฝั่งตรงข้ามครับก็มีน้องๆครับมาพักผ่อนช้างตายไปหนึ่งโขง ปลาบะหมี่แล้วก็ โอ้ มีแต่ตัวเล็ก ตัวที่สามมาแล้วครับผมปลาปีกเหลือง ตัวใหญ่ๆบ่รู้ว่ามีไหนหมดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ คันนี้เดี๋ยวก็จะเก็บเลยนะครับนี่ได้สามตัว ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาครับเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปกัน ตอนนี้เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม <laughs> ทริปนี้นะครับได้ปลาปีกเหลืองไปสามตัวครับยังบ่เจอปลาไซส์ใหญ่ๆนะครับผมอ่าสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับบ่ได้ปลาใหญ่นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ตัวครับผมปลาสามตัวนะครับเดี๋ยวก็จะเอาปล่อยลงน้ำเหมือนเดิมนะครับเอากลับบ้านก่อนผู้จะเอาไปทำอย่างกินครับตัวมันไปใหญ่อ่าเดี๋ยวเอาปลาปล่อยก่อนนะครับ นี่นะครับปลาสามตัวเอาปล่อย เอาปลาปล่อยเรียบร้อยครับผม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ